โอเคครับผมก็สวัสดีวัยรุ่น Blox Fruits ทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นผลบอมนะครับหรือผลระเบิดนั่นเองนะครับผมเขาว่ากันว่าผลนี้เป็นผลที่กากที่สุดในเกมนะครับผมก็ มาลองเล่นดูนะครับว่ามันจะกากอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่านะครับเพราะว่า ผมยังไม่เคยเล่นนะครับผม โอเคเราไปเปลี่ยนผลกันเลยโอเคครับตอนนี้เราก็ถึงที่ขายผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เราก็จะมาซื้อเลยนะฮะ นี่เราต้องทิ้งผลแสงไปจริงๆเดี๋ยวนี้ผลรูปแล้ว โอ้เสียงเสียงดังเกิน ปิดเสียงก่อน โอเคฮะเราก็มาซื้อผลกันเลย นี่นะห้าพัน โอ้ถูกอ่ะ อืมซื้อไป โอเค โอ้โหแล้วผลนี้บินไม่ได้ด้วยต้องเดิน โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงที่ทดลองผลกันแล้วนะครับผมเราก็จะมาทดลองกับบอทตัวนี้เลยนะฮะโอเคฮะเราก็จะมาดู skill แรกกันก่อนนะฮะ skill แรกเป็นอะไรอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ฮะ อะไรของมึงเนี่ยผล โยนระเบิดไว้เนี่ยนะ ดูดูดูท่ากางแขนมัน แล้วโยนระเบิด โอ้โหโคตรกากโคตรกระจอก ดูใหม่ฮะ ดู โอ้โห ผมเชื่อแล้วนะว่ามันกากจริงนะ ดูดิ มันโดนมั้ยเนี่ย โอ้โหเฮ้ย damage เท่าไหร่วะอย่าลืมเปิดนั้นวะ มันเปิดดู damage ตรงไหนวะ ยังไงใช่ไหมเนี่ยเออแต่ใช่ใช่ใช่ ดู damage ก่อนนะว่ามันจะแรงแค่ไหนฮะ โอ้ยพันกว่าเลยนะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่ โป้งโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวผมขอฟาร์มเอา skill สองก่อนนะ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ skill สองมาแล้วนะฮะ skill สองใช้แค่สิบห้า mastery เท่านั้นนะโคตรน้อยอ่ะ แล้วก็มาดู skill สองกันกว่าฮะ ดูท่ามันอุ้ย ท่าอะไรวะเนี่ย ดูดิ เหมือนจะปล่อยหมัดออกไปนะ โป้งอุ้ยเหมือนระเบิดตัววะเนี่ย เออเหมือนการระเบิดตัว ดูดูเหมือนระเบิดพลังเลยว่ะ ดูใหม่นะทุกคน ลากมากัน damage น่าจะแรงนะ skill เนี่ย ดู ปุ้งอุ้ย โอ้โหแทบไม่ต่างกับ skill แรก โคตรโคตรค่อยอะโคตรค่อย โอ้เท่ากับ skill แรกเลย ดูใหม่ดูใหม่ ปุ้ง อ่ะโดนไม่เต็มว่ะดู skill แรกนะ ปุ้งนี่ skill แรกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดู skill ที่สองนะทุกคน มันเบามากอะ ดูปุ้ง เนี่ยเท่ากัน โอ้โห เบาชิบหาย โอ้ โอเคขอเปิดเสียงก่อนนะ มันอาจจะไม่ได้ยินนะ โอเค ดูฮะโป้ง โอ้โหค่อยมาก เชื่อแล้วนะครับว่าเป็นเป็นผลที่กากจริงนะ ไปดูดูเราเอาไปสู้กับกับไอ้นี่ดู เออมาดิเพื่อน มาดิเพื่อนมาดิมาดิ มาดิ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  เอามันหนีอะครับเห็นไหม แค่นี้มันก็กลัวละ โอ้โหผมมันโหดเกินไง จับผลอะไรก็โหดไปหมด ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้มันไม่มีคนจะสู้กับเราเลยจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเคเราก็มาหาตังค์กันก่อนนะฮะใช้ผลนี้หา อุ๊ยทีเดียวพังเลยอ่ะ ดูเก็บตังค์เก็บตังค์ รวยแล้วไปกู โอเคเราไปหาท้าสู้กันดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ไปหาคนมาท้าสู้แล้วเหมือนว่ามันไม่มีใครอยากจะสู้กับผมเลยนะครับผมผมมันอาจจะโหดเกินไปไงอืม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ลาไปก่อนนะครับฝากกด Like กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะมารีวิวผมอะไรอุ้ย มาทำอะไรตอนนี้เนี่ยกูจะจบคลิปเฮ้ย โอเคอ่ะ บ๊ายบาย